หยังอีก
มึงมึงมันเป็นหยังวะ
มันเป็นหยังมึงก็นั่งอยู่โต๊ะของมัน
หน้ามันเป็นจั่งเศร้าวะ
เศร้าหม้องไหน
พูดเป็นหยังอยู่ในห้องตัวคือเฮ็ดหน้าที่เศร้าๆวะ
มีปัญหาอิหยังก็บอกพวกเรา
กูแหละ
พวกเราหมู่กันบอกกันได้เบิดทุกเรื่อง
มีปัญหาหยังบอกเฮาได้เฮานี่เคลียร์ได้เบิดเฮาได้ระดับบิ๊กบอยดอนหมู
เฮานี่ดับบิ๊กบอเป็นหมู
โอ๊ย อย่าขี้โม้หลาย
คือว่า
ว่าจั่งใดน้อจ้า
ว่าจั่งใดน้อมื้อนี้มีให้บ่นี่
โอ้ย มื้อนี้ฉันขอผัดได้บ่ ฉันบ่มี มื้ออื่นฉันบ่เบี้ยวดอกนี่ มื้ออื่นฉันก็สิหาให้ ได้บ่จ้า ฉันบ่มีอีหลี
มื้ออื่นนะ อย่าให้เกินมื้ออื่นนะ
เออ เราคิดออกแล้ว เราสั่งเราไปหาแนวมาเฮ็ดกับข้าวขายติล่ะ
ยามเกี่ยวข้าวยามนี้มันก็สิมีหนูกับปูตั่ว
คันซั้นเราก็เฮ็ดอาหารตามฤดูกาลเลยบ่ล่ะ
แล้วไผสิมาซื้อกับข้าวนำเราล่ะ ร้านแม่กาญเขาก็ขายเบิดทุกอย่างแล้ว
รวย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 
คันซั้นเราก็เฮ็ดหยังที่แตกต่างจากเลาติล่ะ มีมาเจอกันอยู่บ้านเรา เรามีหยังสิเซอร์ไพรส์นี่ล่ะแนวที่เราสิเซอร์ไพรส์
มันสิไหวบ่เพื่อน
เดี๋ยวก็รู้ไว้ใจช่างโน่ได้เด้อครับ นี่เราให้อ้ายเราเฮ็ดอันนี้มาพร้อม
อิหยังน่ะ
โลโก้ร้านเรานั่นเด้
เป็นเป็นเป็น
ขั้นตอนการทำ หนึ่ง ทำความสะอาดหนู เริ่มด้วยล้างหนูให้สะอาด ขูดขนออกและควักไส้ออกให้หมด จากนั้นล้างด้วยน้ำเกลือหรือมะนาวเพื่อดับกลิ่นคาว สอง หั่นเป็นชิ้นเล็ก สับหนูให้เป็นชิ้นพอดีคำ ระวังอย่าให้กระดูกแตกละเอียด สาม โขลกเครื่องเทศ โขลกกระเทียม พริกแห้ง และหอมแดงเข้าด้วยกันจนละเอียด สี่ คั่วหนูในกระทะ ตั้งกระทะบนไฟกลาง ใส่น้ำมันเล็กน้อย จากนั้นใส่หนูลงไปคั่วจนเริ่มสุกและแห้งเล็กน้อย ห้า ปรุงรส ใส่เครื่องเทศที่โขลกไว้ลงไปผัดให้เข้ากัน ตามด้วยการปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลา และเครื่องปรุงรสตามชอบ คั่วต่อจนแห้งและมีกลิ่นหอม หก เสิร์ฟ ตักใส่จานเสิร์ฟพร้อมผักสด เช่น แตงกวา หรือใบโหระพา
ตัวน้อเอาขัวหนูมาให้ลุงสี่ชุดเด้อหน้าโคกหน้าโคกหมองเก่านั่นละอ่าแค่นี้ละ
มันสิไปหยังกันวะเด็กน้อยซุ่มนี่มันเฮ็ดหยังกันน้อ
อาหารอีสานบ้านเราบ่แม่นแค่ของกิน แต่มันคือเรื่องราว ความรัก และความทรงจำที่ส่งผ่านกันมาจากคนรุ่นก่อน ทุกคำที่เรากินบ่ได้มีแค่รสชาติ แต่มันมีรอยยิ้มของแม่ มีมือหยาบกร้านของพ่อ และกลิ่นดินกลิ่นฝนจากท้องทุ่ง ถึงสิอยู่ไกลปานใด แต่อาหารอีสานคือสะพานที่เชื่อมใจเรากับบ้านเสมอ มื้อใดที่เจอจานขั่วหนูกับข้าวเหนียวร้อนร้อน ก็เหมือนเราได้กลับไปกอดอ้อมใจของบ้านอีกครั้ง จบหนังเรื่องนี้แล้ว แต่อาหารอีสานบ่เคยจบ มันสานต่อเรื่องราวชีวิตและหัวใจไปถึงรุ่นลูกหลาน